สวัสดี พี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะครับ สวัสดีในเช้าวันที่แปด นะ มิถุนายนนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเมื่อวานที่เรามีโอกาสมานมัสการพระเจ้าเราได้เห็นพี่น้องมีความชื่นชมยินดีนะพี่น้องหลายๆคน มีใจที่อยากจะนมัสการพระเจ้าเราเห็นหลายคนนั้น ตื่นเต้นที่จะนมัสการพระเจ้านะนี่เป็นภาพที่ เราทั้งหลายเห็นแล้วเรามีความสุขนะครับและเราเชื่อว่าพี่น้องต้องการและอยากที่มานมัสการพระเจ้าร่วมกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนะครับเรานมัสการพระเจ้าเราเราเห็นภาพแบบนี้นะครับเราขอบคุณพระเจ้านะครับ พี่น้องครับสำหรับเช้าวันนี้อยากจะมาหนุนใจ พี่น้อง นะครับใน พระคัมภีร์นะครับตอนหนึ่งบอกว่าในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สี่ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ หกนะครับ หนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงข้อหก นะครับ พระคัมภีร์เขียนอันนี้ว่า ดังนั้นโดยเหตุที่พระคริสต์ได้ทรง ทนทุกข์ทางพระกายแล้วพวกท่านก็จงติดอาวุธตัวเองโดยมีความคิดเดียวกันกับพระองค์เพราะว่าผู้ที่ทนทุกข์ทางกายก็เลิกข้องเกี่ยวกับบาป อีกต่อไป เพื่อจะไม่ดำเนินชีวิตที่เหลืออยู่ในโลกตามตัณหาของมนุษย์ แต่ตามพระประสงค์ของพระเจ้า จงให้เวลาที่ผ่านไปแล้วนั้นเพียงพอสำหรับการทำสิ่งที่คนต่างชาติชอบกระทำ คือการปล่อยตัวตามราคะตัณหาตามใจปรารถนาชั่วการเมาเหล้าองุ่นการเลี้ยงกันอย่างถึงใจการกินเหล้าวุ่นวายกันและการไหว้รูปเคารพอันน่ารังเกียจ พวกเขาแปลกใจที่เดี๋ยวนี้พวกท่านไม่ได้ร่วมสำมะเลเทเมาอย่างเดียวกับเขา และพวกเขาก็กล่าวร้ายพวกท่าน คนเหล่านั้นจะต้องให้การต่อพระองค์ผู้พร้อมแล้วที่จะทรงพิพากษาคนทั้ง ทั้งคนเป็นและคนตายด้วยเหตุนี้เองข่าวประเสริฐจึงได้ประกาศแม้แก่คนตายเพื่อพวกเขาจะมีชีวิตทางจิตวิญญาณตามอย่างพระเจ้าแม้ว่าพวกเขาจะถูกพิพากษาเหมือนอย่างมนุษย์ปุถุชน พี่น้องครับพระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูดถึง ผู้ที่รับมอบฉันทะที่ดีของพระเจ้า นะ ผู้ที่ได้รู้จักพระเจ้านะนั่นหมายถึงเราทุกๆคนนะครับ ผมจะเน้นในข้อที่สองและข้อข้อที่สาม นะครับในข้อที่สองและข้อที่สาม นะพระเยซูคริสต์ได้ทรงทนทุกข์นะครับในข้อที่หนึ่ง ทางพระกายนั่นหมายถึงพระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนม์ให้กับเราทั้งหลายนะครับแล้วพระคัมภีร์ได้บอกว่าให้เรานั้นมี ความคิดแบบนี้นะความคิดที่พระเยซูนั้นตายให้กับเรานะพระองค์ทรงยอม อ่าสิ้นพระชนม์เพื่อเรานะอันนี้เป็นอันนี้เป็นความคิดนี่เป็นอาวุธที่เราต้องติดในในในหัวเราในในชีวิตของเรานะครับเราต้องมีภาพเราต้องเราต้องจำว่าพระเยซูพระเยซูคริสต์ได้ตายให้กับเรา นะแล้วในข้อที่สองนะครับ เพื่ออะไรเพื่อเราจะไม่ดำเนินชีวิตที่เหลือในโลกตามตัณหาของมนุษย์ นะ เราจะไม่ดำเนินชีวิตตามตัณหาของมนุษย์ แต่ดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้า นะในข้อที่สามนะผมอยากจะเน้นตรงนี้ นะ ซึ่ง เป็นสิ่งที่ ตัวผมเองรู้สึกนะแล้วก็แล้วก็มีประสบการณ์นะ ก่อนที่เรามาเชื่อพระเจ้านะก่อนที่เราจะรู้จักพระเจ้าเราได้ทำอะไรมากมายที่ ที่เราเราไม่ได้รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่บาปเราเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะแต่เมื่อเราได้มีโอกาสมารู้จักกับพระเจ้าเนี่ย สิ่งที่เราคิดอย่างแรกนะสิ่งที่ขึ้นมาอย่างแรกที่ ที่ผมได้สัมผัสก็คือ สิ่งที่ ผ่านมาเนี่ยเราทำผิดเราทำบาปมากมายนะครับเพราะฉะนั้นในข้อที่สามบอกว่าจงให้เวลาที่ผ่านไปแล้วนั้น เพียงพอสำหรับการทำสิ่งที่คนต่างชาติชอบกระทำ ในข้อนี้นะครับผมอยากจะใช้หนุนใจพี่น้อง ให้เรา ให้เราให้เรามองว่า เวลาที่ผ่านไปนะเวลาที่ผ่านไปตอนตอนตอนที่เรายังไม่ได้เชื่อพระเจ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเวลานานแค่ไหนนะหรือว่าบางคนที่รู้จักพระเจ้าตั้งแต่เด็กๆโตมาในครอบครัวที่เป็นคริสเตียนแต่ว่าเราทั้งหลายไม่ได้เข้มแข็งนะเราอาจจะยังไม่ได้เชื่อด้วยใจจริง เราจงให้ณจุดที่เราตัดสินใจจะติดตามพระเจ้านั้น หลังจากนั้น ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับขอให้พอแค่นั้นนะครับในการที่เราจะทำผิดในการที่เราจะทำตามอย่างคนใน ในในในโลกมนุษย์นะครับให้เพียงพอแค่นั้นนะครับ ก็คืออะไรนะครับในข้อที่สามเนี่ยอธิบายอย่างชัดเจนนะครับ ในข้อที่สามได้พูดถึง ความหมายนะของ การกระทำของ มนุษย์ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะครับ ให้เราคิดให้เรามีภาพให้เรามีความ จำที่ภาพที่พระเยซูคริสต์ตายกับเรา นะ พระกายของพระองค์นั้นได้สละเพื่อเรานะขอให้เวลาที่ผ่านไปแล้วที่เรา ตอนที่เราไม่ได้รู้จักพระเจ้านั้นเป็นเวลาที่พอแล้วในการที่เราจะทำตามความต้องการของตัวเอง แต่ให้เวลาที่นับจากนี้ที่เราได้ติดตามพระเจ้าที่เราได้เชื่อฟังที่เราได้ตัดสินใจจะติดตามพระองค์นั้นเป็นเวลาที่เราจะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า เป็นเวลาที่เราจะติดตามพระเจ้า เราจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า นะเพราะฉะนั้นผมหนุนใจพี่น้องนะครับโดยพระคัมภีร์ตอนนี้ เพื่ออะไรนะครับเพื่อเราจะได้ตอบสนองถึงพระคุณของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ให้กับเรา นะอย่าให้การสิ้นพระชนม์การตายของพระเยซูคริสต์นั้น เป็นเป็นการตายที่ไม่ได้มีคุณค่ากับเรานะแต่ให้ภาพที่พระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรานั้น ได้ตรึงในหัวใจของเราให้เราได้คิดอยู่เสมอว่าพระองค์นั้นได้ทรงยอมสละ พระชนม์ของพระองค์เพื่อเราเพราะฉะนั้นขอให้เราที่จะมุ่งมั่น นะ รับใช้ ทำตามเชื่อฟังนะ ไม่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแค่ไหนนะแต่เราก็ต้องพยายามที่จะเปลี่ยน นะพยายามที่จะเชื่อฟังพระเจ้าไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นในเช้านี้ อยากจะให้เราเริ่มต้น ในการที่เราคิดถึงนะครับภาพของพระเยซูคริสต์ได้ทรงตายให้กับเรา นะและให้เราพอแล้วนะครับเวลาที่ผ่านมาพอแล้วในการที่เราทำตามคนในยุคนี้หรือว่าทำตามโลกใบนี้ นะค่านิยมต่างๆขอให้พอแล้วนะแล้วหลังจากนี้ให้เราติดตามพระเจ้า ให้เราดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้า นะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน ในการเริ่มต้นวันใหม่ในเช้าวันนี้ นะขอพระเจ้าอวยพระพร สวัสดีครับ